สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาจะ 6 โมงเช้าแล้วครับ วันนี้เราก็มีภารกิจดับสูญคือเก่าครับ มายามหนู มีช็อตเด็ดครับผม พยายามมาหลายหลังแล้วล่ะครับ นี่ครับ หากินเลาะตลิ่งแล้วครับมื้อนี้ ในแม่น้ำ ไป ไปเลยครับ ช็อตงามๆครับนี่ ติดปีกขาวๆไว้นี่ นี่ครับผม เห็นยังบ่เนี่ย เห็นยังบ่ครับ นี่ครับนี่ อยู่ในน้ำครับผม ตายซุ่มตายเย็น ใส่ไว้นี่ครับผม นี่เสียก เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มึงอย่ารอแหละ มึงว่าไผนี่ บักหอยจ่อตามึงบ่ บักอังคืออีกแล้วครับผม เอา หมานแล้วเช้านี่ พอได้ขัว โอเคครับ มีช็อตเด็ดหลังต่อไปกะ เดี๋ยวสิว่ากัน บักแผงครับผม ตัวใหญ่ๆ มันๆ เอ้า ครับพี่น้อง กะยามมาใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ครับ เช้าพอดีครับ หลังสิ 6 โมงนี่ล่ะ ครับ ผลงานก็ได้อีกตัวหนึ่ง ผลงานได้อยู่นี่ตัวหนึ่งที่ได้มานั่นล่ะ เหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปยามกัน อีกสองหลังกะสิได้ตัวเดียวนี่บ่ เบิ่งนี่ มันสิบ่มันนี่ นี่ นี่ อ้า โอ้ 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 ได้ อาจา อายา บักหำโตนมาแล้วครับ บักหำโตน นี่ สองหลังสุดท้ายครับ พูดหลังหนึ่ง จักสิถืกบ่ถืกดอก เอ้า นาน เห็นบ่ครับ แน่ เอาเดี๋ยวเด้อ ภาพสั่นเด้อพี่น้องผู้เดียว โอ้โอ้โอ้ สองหลังสุดท้ายครับ มาพอได้ขัวบ่เนาะโอ้ โอ้บักหำครับนี่บักหำ บักหำก็คือหนูทองขาวครับ เอาได้แต้มคือกันครับผม นี่ มึงอย่ารอ ง้อยเป็นไผนี่ พรานโทนี่ได้นี่ โอ้หนูเพิ่งถือซ้ำได้นี่ตัวอ่อนๆอยู่ เก็บอีกสองศพครับผมเอา หลังสุดท้าย นี่ครับ ติดกัน โอ้ยมันนะ โอ้โห พี่น้อง ป๊าดเบิ่งยัง โอ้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 ย มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยนอนตายเอเล่ครับ บักอังคือครับ โอ้โห แม่เจ้า แม่ง โอ้โห นี่ครับผมเห็นห้อยตีนมันนี่ ป๊าดโถ นี่เสียก มึงคักบ่บาดนี่มึงคักบ่จังนับบาดนี่ ไอ้ยา มึงอย่ารอกับไผนี่บักหอยจอตามึงวะ โอ้ยเอาพี่น้อง มาแล้วมาแล้วแกะก่อน โอ้ยอีหยัง ต้องตั้งซื้อใหม่แล้วนี่ สุดท้ายก็ยังหมานครับสุดท้ายก็ยังหมาน บักอังคือครับบักอังคือ แลกเอเล่บักหอยจอตาครับ อืดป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 าดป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 าดครับ ปืดเบิ่งแขนพี่น้อง ต้องคิดว่าแขนข่อยใหญ่ส่ำใดอ่ะ ปืด ขาดนิดหน่อยก็สิโลแล้วเด้อนี่บ่ต่ำกว่า 7-8 ขีดละหนูตัวนี้ เปิดเอา สุดท้ายแฟนงามครับ แจ้งพอดีว้ายอย่าอย่าอย่า เมียบ่ด่าแล้วเมียบ่ด่าแล้วเมียบ่ด่าแล้วครับหมานแล้วเอา สามตัว ได้ เอา เดี๋ยวสิร้องเงียไหมครับเชอรี่แอน เก็บเชอรี่แอนไปพร้อม เชอรี่แอนกับบักหอยเชอรี่แหละครับ <laughs> ผมเอิ้นเชอรี่แอน เอา โอ้ เอาครับผม ว่าแม่นสิบ่หมานพี่น้อง หมานคือเก่า คนมันสิหมานน่ะเนาะ เอามา แน่นอน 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 เอา ส่ำนี้นะครับ หวัดดี มีความสุขครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ บ่ชอบก็แค่กดผ่านครับ อย่าด่ากันเด้อพี่น้อง เป็นการทำมาหากิน เอา คันถืกใจกะกดติดตามให้แหน่ สิได้มีกำลังใจ หาคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดี สวีดัสครับ